สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องนะให้เป็นเพียงแค่เป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ไปประกอบคำพิจารณาของตัวเองนะคะ ไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งทุกรอบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะทุกคน อ่ะ ก็คือจะบอกไว้ก่อนนะคะ ช่วงเนี้ย มีเออพอดีเขามาเจาะถนนนะทุกคน แล้วก็เลยลงคลิปช้า เพราะว่าไม่มีเสียงนั่นเองนะคะ เสียงดังมากอ่ะ ไม่พูดไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เออ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เลยลงช้านะคะทุกคน ถ้าทุกคนอยากได้แนวทางไว้เนี่ย แอดไลน์ตรงนี้นะคะ หุ้นในกลุ่มก็คือปังมากนะคะทุกคน หนูโพสต์อยู่นะ หุ้นคือปังมากนะ หนูบอกเลย อันนี้ได้อะไรดูเอาเองเลย ได้มั้ง ได้มั้ง ไม่มั้ง ได้มั้ง นะคะทุกคน หุ้นวันนี้ หุ้นวันนี้ปังมากนะทุกคน ไอ้หุ้นรอบดึกลงแล้ว รอบดึกลงเรียบร้อยแล้ว นี่เห็นไหมหุ้นนะ วันนี้นะทุกคนนี่ อ่านี่นะ เขียวมากนะคะทุกคน อันนี้เรื่องจริง <laughs> ใครตามหาหุ้นนะ แนะนำเลยค่ะ หนึ่งหนึ่ง หกหนึ่งอีกแล้ว สี่ศูนย์เก้า นะฮะ สามสี่ศูนย์ นี่ สี่ศูนย์ ไปไหนแล้ว สามสี่ศูนย์นี่ อ่ะ วันนี้ก็อาจจะทันแค่ปกติกับ วี ไอ พี นะคะทุกคน เพราะว่าพิเศษไม่น่าทันแล้วนะฮะ แต่แก้วอยากให้ลงให้เฉยๆนะทุกคน นะฮะทุกคน วันนี้ไปอะไรดีฮ่า อะไรมงคล เอ้ยไม่เน้นเลยวันเนี้ยวันนี้ไปได้ทุกตัวนะคะทุกคนไม่เน้นเลย มีเก้าอ่ะ มีเก้าต้องมีเก้าสองกับหกสองอ่ะทุกคน อะไร นั่นไงเออ เขาเขาประมาณนี้แหละสี่ห้าโมงอ่ะ มันจะได้เงียบไงไม่งั้นโอ้โหแบบเสียงแบบสุดยอดอ่ะ ไม่ได้ยินอะไรเลยอ่ะ ตะโกนใส่กันเหมือนโกรธกัน ก็เลยลงคลิปช้านี่แหละทุกคน เขามาทำถนน วินแค่สามตัวก็สองศูนย์ห้านี่นะทุกคน นี่แหละสำหรับสี่น้อยกิจพี่ปกติ วี ไอ พี เด่นหนึ่งกับเก้านะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะ หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดเก้าสองเก้าห้าเก้าแปดนะคะหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด มันก็จะสำคัญอยู่หลายตัวเหมือนกันนะทุกคน มันทุกทุกตัวเลยอ่ะ มันสำคัญมากนะทุกคน <gasps> ประมาณนี้นะนะทุกคน อ่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิง ทุกคนจะทานแค่ ปกติกับ อ่า วี ไอ พี เท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ